อร่อยอยู่นะเว้ยคาราเมลเลยนะเว้ย ใช่หรอ
พี่มารู้เลยดูดิ
อ้าวเกือบแล้วมึง อืมอืม
ตายแล้วมาเลย
เฮ้ย เลือดกูหมดเลย เลือดหมดเมื่อกี้นี่ เลือดไม่มีด้วยเหี้ย
Help! Watch out!
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนโดนแล้วไอ้ปอ ไม่นั่นแหละ
Help!
เลือดเอ้ย
อะไรล่ะ มึงกระโดดทำไมไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ปอข้างในข้างในข้างในด่วนด่วนด่วน เลือดหมดเลือดหมดโอ้โห เลือดแดงหมด
ไม่มียา ไม่มียาสู้เลยเมื่อกี้ พี่ เอ็ม โฟร์
อืม
ลงเขียว
Help!
พี่ที่ช่วยตัวเองครับ
I got supplies.
เพื่อนโดน
อืม เอ็ม โฟร์ เพียบ
ยังไม่มีบอร์ดเลยพอ
ยิงกันในอีเวนต์เนี่ยลงซ้ำกันเนี่ย
พี่ผม ผมมีท้าย เอ็ม โฟร์ พี่เอาไหม เรียบร้อย
อยู่นี่อยู่นี่ยูฟีนี่
Don't give up.
เอาซ้ายด้วย
Your teammates can still recall you.
โอ้ยเหี้ยยิงกลาง
เฮ้ยบอร์ด
โอ้โหโคตรร้ายที่หาย เป็นห่วง มา คือเป็นไหนไม่ได้แน่ ตัวข้างล่างนะ นี่
I'm recalling a teammate. Thanks.
เฮ้ยมันอยู่เสาชุบข้างหลังนี่ มันก็มานี่ไง เฮ้ย มีบอดเฉยว่ะ
I got supplies.
ปอปอ
ดูกลาง
เนาะ ไป
เลือดเลย
ปอกระสุนเขียวอยู่นะ มาเอาเงินไปซื้อสิ
ตัวข้างบนมันลงหรือยังวะ
กระโดดหนีกระโดด
มี เอ็ม โฟร์ อยู่ในบ้านเนี่ย
อืม ก่อนที่มัน
Marked a location.
เฮ้ยพี่ข้างหลัง
เฮ้ยมันมาแล้วปอยที่มันยิงมึงอ่ะ ใช่ไหม ใช่ดิมันมาจากบ้านชุบอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยบ้านสาหร่ายอ๋อนี่ไง
เอ้ยไม่รู้
เจ็บเจ็บเจ็บ
Marked a location.
มีแรงมันเลยแม่ง
คีย์บอร์ดออกไปแล้วพี่
แล้ว
คีย์บอร์ดขึ้นกลับข้างบน
Marked a location.
ข้างหลังเรามีกี่ตัววะเนี่ย ตายเหรอ อ้าว เนี่ยยังดักยิงอยู่ข้างหลังเลย
นู่นไปนู่น
ยังไงยังไง
อืม มีคน
Watch out!
เฮ้ยข้างหลัง
Help!
ว่าแล้วข้างหลังจะยิงมาเนี่ยไปไหนแล้ววะ
Watch out!
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ แล้ว อ๋อโน่นพี่วิ่งขึ้นบนบ้านซื้อ อ๋อ
Watch out!
โอเค กูฟอยตาย
บ้าน
Watch out!
สองรอบแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะหายปิง
หมดแล้ว
ไอไอตัวที่เรายิงตอนแรกอะพี่ไอตัวนั้นอะ
ตายเหรอ
ที่มันขี่บอร์ดหนี้เราไป
ตายยัง
ยังน่าจะยังนะพี่อยู่ นะ
Watch out!
เออได้ยินแล้วได้ยินเสียงแล้วไปแล้วเหี้ย
โอ้โห
ใช่วะไปแล้วไปยังวะเนี่ย
ปอขึ้นไปดิปอ เครื่องบ้านซื้อของนะ
แต่เหมือนได้ยินเสียงบอดอะ เออไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วนู่นแล้ว
Watch out! Watch out!
เออไปแล้วไปแล้ว
สเก็ตบอร์ดแล้วก็วิ่ง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
มาดูสิ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตามไปพี่ป๊อป
นี่ละปอบักนี่ละปอ
เบอร์สี่เนาะ
ปอบักนี่ละ เออบักนี่ละยิงมึง ก็เข้าไปเบิ่งในการตายของมึงเด้
เฮ้ยมีตัววิ่งข้างหลังมีตัววิ่งข้างหลัง
ว่า
รออะไรอ่ะน็อกดิ เอาไม่ใช่ดีกว่า โอ้ยอยู่ฝั่งนู้น
Help!
เฮ้ยมาจากไหนอะหลังอะ
เฮ้ย
Watch out!
โอ้โห อืม ลากแล้ว อยู่นอกวงตัวหนึ่ง มั้งนะข้างในนอก นอกแล้ว บ่ต้องเงียนบ่มีสลิงบ่ต้องเงียน
ไอ้มีขนาดนั้นคืออะไรที่มี นี่ไงคนลงไปซ้ำอ่ะ ตายวะไอ้เหี้ย
เออเหมือนอยู่บนเขา นี่เห็นว่า
Marked a location. Watch out!
แสดงว่ารับตาลวะ
มันมีคนลงอยู่ตรงจุดสาม
เด้แลนแล้วดิเห็นตัวหัววับวับวับอยู่นั่นเห็นแล้วก้อนหินไหมนั่นแม็กข้างเขา
เขา
กำลังชุบตัวเจ้าของสองใส่สามเลยนะอยู่นั่น
เล่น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 
เฮ้ยโอ้โหยิงมันไปเอ้า
ต้องรู้สึกชุบตัวเองได้
มันยิงโดนยิงไงไอ้เหี้ยเมื่อกี้คุยแล้วเพื่อนมันไปข้างหลังไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันไปข้างหลังเมื่อกี้มันเก็บหมดเลยอะทุบเพื่อนมันอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนอยู่อยู่
เอามันมันมีน็อกตัวหนึ่งไหมอ่ะ
อยู่ลองไต่ มึงนี่ละเอ๊ะได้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 เออเล่งมึงอยู่นะ
หลังหินนั่นแหละ
เดี๋ยวมันชุบตัวเจ้าของไงมันเอาไอ้ผู้ยิงไม่ได้
เหลือสามตัวเอง จะเปิดกลางมาดิ
การรับการ
เออดักข้างวงนี่แหละรู้เรื่องไม่เห็นว่าต้องขึ้นมาอีกว่ะเออหนีหนีได้อยู่เออข้างหลังไม่น่ามีแล้วแหละ
บ่มีแล้วเบิด อยู่นั่นละอยู่นั่นละสองตัวนะทีมเดียวกัน
เป็นแค่นั้นแหละ เออ
ตัวนึงมึงยิงมึงยิงแล้วมันยิงสุดๆเอ๊ะตัวมึงยิงคอยมึงสิออกมา
ไปแล้ว
เราต้องเลยตัวหนึงอยู่ตีนเขา
ตัวหนึ่งอ่ะ
อ่าเลือหนึ่งเลือหนึ่งหนึ่งแค่นั้น มัน มันบ่ดึงหมู่มันตอน
เหลือตัวเดียว
เออมันไม่ดึงเพื่อนมา ไม่ได้ทีมมาด้วยกัน
ยังไงไหวก็ทำไมไม่ใช่หรอ
ไปดักตีนเขาโลดจั่งใดมันก็ต้องมา
นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
มีอยู่แล้ว
อยู่ในบ้านอ๋อเขาก่อน หินเลย ใช่แล้ว
ไม่แปดตัวนะ
เฮ้ยโอ้ยเฮียเอ้ย อยู่ไหนวะนะลงบนไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ
โอ้พี่เก็บฮอดสติ๊กกี้บอมมา
ยังไงยังไงไม่ใช่เหรอซ้ายเมื่อกี้เนี่ย หลังต้นไม้ซ้ายอ่ะใช่ป่าวะ บ้านห้องน้ำอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าจะมีพี่ หลังต้นไม้เทิงๆบ่วะ
นอนนอนนอน นอนนอนเออต้นไม้ข้างบนอ่ะ
หลังต้นไม้เทิงๆน่ะเทิงหัวมึงมีต้นเดียวน่ะ ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิด
Victory belongs to us.
Awesome.
ระเบิดควัน